ลุงเต่าทำอะไรครับเนี่ย
อ๋ออันนี้ก็ ก่อนที่จะเช็คไอ้ตู้ลำโพงเครื่องขยายเสียงครับ ก็ทำความสะอาดสักหน่อยก่อน จะได้หยิบจับทำง่ายๆ
ครับ
ครับเพราะดูลักษณะน่าจะทิ้งไว้นาน นะครับพอเสียแล้วก็อาจจะทิ้งไว้นานอาจจะเอาตั้งทิ้งหลบไว้
ครับ ครับ
ก็ทำความสะอาดสักพักก่อนเดี๋ยวจะลองเช็คดูครับว่าเป็นยังไง
รองเท้า
เห็นลุ
รองเท้าสวยนะพี่วันเนี้ย
อ๋อครับรองเท้าที่ใส่ทดสอบครับพอดีเมื่อเช้าลุงเล็กเอามาบอกให้ทดสอบให้หนัก
<laughs>
ทดสอบเลย
ตอนนี้ยังไม่ลุยทุ่งลุยท่า
ยังครับ
นะครับเช็ดลำโพงไปก่อน
ครับ
ใส่ ADDA แล้วเช็ดลำโพงดีไหมครับพี่
ได้รู้สึกว่านิ่มดีจังเลย ของเขาดีจริงๆขนาดยังไม่ทันลุยนะครับเนี่ย
ครับครับครับ
แค่ลองใส่ทดสอบดูเฉย เดี๋ยวได้ผลประกันใดก็จะแจ้งเป็นระยะระยะเนาะ
ครับผมครับผม
ให้ผู้ที่เขา ฝากมาให้เราได้ทดสอบเนาะผู้ใหญ่ใจดี
ครับ
ของ ADDA
ครับ
ลุงเล็กบอกขอซื้อแค่3คู่
ครับ
ปรากฏให้มาโอ้โหต้องเท่าไหร่ ต้องเกือบ20คู่
ใช่ครับใช่ครับและเป็นอภินันทนาการด้วยครับ
อ๋อครับ
ก็ต้องขอบคุณ ADDA ไว้ณที่นี้นะครับขอบคุณครับ
ADDA จะเป็นพลังให้เราขับเคลื่อนถึงที่หมายปลายทาง ก้าวไกลไปกับ ADDA
ก็ก้าวไกลไปกับ ADDA ครับ
หรือ ADDA ไปกับก้าวไกล
<laughs> ไปด้วยกันทั้งคู่นะครับ
ไปด้วยกันไปด้วยกันโอเคครับไปด้วยกันอย่างนี้เนาะ
ครับผม
ไม่ต้องแซงกันเนาะไปด้วยกัน
จ้าจ้า สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม